สวัสดี Socialcam ตอนนี้ยิ้มได้แล้วนะครับ เพราะว่าได้ไปเสียตังค์ได้โทรศัพท์มาใหม่แล้ว วันนี้เสียเวลาอยู่กับมาบุญครองไปทั้งวัน จนมาบุญครองปิดไฟอ่ะ ปิดประตูด้วย ปิดหมดเลยอ่ะ เป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งในมาบุญครองเขาปิดไฟอ่ะ กูถึงออกอ่ะ
ปิดไล่นะ
เออ ไปสองเที่ยวครับ เพื่อจะไปทำโทรศัพท์ แล้วก็โอเค คนที่เอาโทรศัพท์ผมไปก็ขอให้แม่งโชคดีนะ มึงปลดล็อกทำอะไรเสร็จเสร็จแล้วมึงก็ไปขายต่อ จบ กูดีใจกับมึงด้วย กูบอกมึงว่ากูให้หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวชิมเลยอยากให้ชิมได้เดี๋ยวคือบอกไม่ถูกว่า
บอกกูเขียน message ไปเลยนะกูจะให้หมื่นหนึ่งถ้าเอาโทรศัพท์มาคืน เพราะกูอยากได้ของ
จะดีไหมอ่ะ
แต่ถ้ากูรู้ว่าของเนี่ยกูมี
แต่มัน
backup อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
แต่มันก็กินแล้วมันก็
เออ
ก็โอเค
ได้กลิ่นอาย
ตอนนี้อยู่ Y Connection นะครับ ที่
ที่เรนฮิลค่ะ
Rain Hill นะครับ
สุขุมวิท
อยู่กับเจี๊ยบ
สี่สิบเอ็ด ที่ห้า
แล้วก็คนนี้ ป้าแก่ๆคนหนึ่ง
อุ๊ย
สวยมาก ไม่ใช่ป้า ป้าอะไรจะสวยขนาดนี้
วันนี้เพื่อนตามใจพามากินไวน์
อ๋อวันนี้กินไวน์นะครับ Y Connection แล้วก็ต้องกินไวน์นะครับ แล้วก็กูก็ส่ง ค็อกเทลกิน เดี๋ยวรอดูอาหารกู